สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาพบกับหูฟังอเนกประสงค์ SMAILWOLF L80 ที่มาพร้อมการออกแบบสุดคลาสสิก และฟังก์ชันครบครัน น้ำหนักเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กรัมเท่านั้น พกพาสะดวกมาก L แปดสิบ นั้นรองรับการเชื่อมต่อทั้ง สามจุดห้า Type C สัญญาณไร้สาย สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และ Bluetooth เข้ากันได้กับทุกอุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ แล็ปท็อป โทรศัพท์ หรือแม้แต่ พี เอส โฟร์ พี เอส ไฟว์ และ Nintendo Switch L แปดสิบ จะทำให้คุณรับเสียงจากรอบทิศทาง และมีความละเอียดในทุกมิติ อีกทั้งยังมีระบบช่วยตัดเสียงรบกวนอัจฉริยะ ช่วยให้คุณเพลิดเพลินกับเพลงโปรด และเล่นเกมได้อย่างเต็มที่ แบตเตอรี่ลิเธียมความจุ สี่ร้อย มิลลิแอมป์ใช้งานได้ต่อเนื่องนานถึง สามสิบ ชั่วโมง โดยสามารถชาร์จให้เต็มได้ภายใน สาม ชั่วโมงเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีไมโครโฟนที่สามารถถอดเสียบได้
เสียงที่ท่านผู้ชมได้ยินอยู่ในตอนนี้ คือเสียงจากไมโครโฟนของหูฟัง SMAILWOLF L แปดสิบ ซึ่งก้านของไมโครโฟนที่จะเสียบเข้ากับ headphone นั้น จะมีช่องสลักของมันอยู่ เราจึงต้องเสียบให้ถูกมุม ไม่เช่นนั้นสัญญาณจะติดขัดขัดหายหาย
SMAILWOLF ได้ออกแบบหูฟังโดยเน้นความสบาย ระบายอากาศได้ดี เมื่อไม่ได้ใช้งาน L แปดสิบ จะเข้าสู่โหมดประหยัดพลังงาน เพื่อยืดอายุของแบตเตอรี่ไปด้วย สำหรับท่านที่กำลังตามหาหูฟังเพื่อใช้กับคอมพิวเตอร์เป็นหลัก ใช้เล่นเกม พูดคุยกับเพื่อน และสามารถรับเสียงได้รอบทิศทาง ในราคาสุดประหยัด ลองเปิดใจให้กับ SMAILWOLF L แปดสิบ ดูนะครับ